ยิ้มยิ้มหวานดิ
เสียใจเหรอ
ดีใจดีใจ ดีใจ
อย่าพึ่งมานี่
มาทาง
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ ยืนมอง
โอ้ขอบคุณของขวัญนะครับ นาน มีหนุนตักกันด้วยอ่ะ ยิ้มหวานเชียว